ป้าย AI คืออะไรวันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะครีเอเตอร์มือใหม่ สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ภาพ AI เราเป็นคนถ่ายรูปเอง ลงหน้าเราเองไม่ได้ใช้ภาพ AI จากที่อื่นๆ และก็ Meta AI นะคะ เราไม่ต้องเปิดภาพ AI การที่เราเปิดภาพ AI หมายถึง AI เขาก็จะมองว่าเราใช้ภาพ AI สำหรับใครที่สร้างรายได้มีรายได้แล้วค่ะ เขาจะหักส่วนรายได้บางส่วนให้กับ AI ดังนั้นสังเกตว่าภาพที่เราใช้ AI นะคะ ก็จะ มีเหรียญนะคะ รายได้น้อยกว่าภาพที่เราถ่ายเองนะคะ ดังนั้นใครที่เปิดป้าย AI นะคะ รายได้คุณจะลดลงนะคะ เพราะว่าเขาหักส่วนแบ่งให้เจ้าของ AI นะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดนะคะ อย่างครูฟ้า AI ที่อื่นนะ ครูฟ้าก็ไม่ได้ติดป้าย AI นะ ครูฟ้าจะติดเฉพาะ Meta AI เพราะ Facebook เขารู้อยู่แล้วแหละว่าเราใช้นะ คือถ้าเราใช้ภาพ AI จากที่อื่น ถ้า Meta AI เขาจับได้ เขาก็จะติดให้เราอัตโนมัตินะคะ เขาจะติดให้เราอัตโนมัติ ดังนั้น ใช้ภาพตัวเองไม่ต้องติด AI นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดนะคะ มันจะมีปิดอยู่แล้วใช่ไหม เราจะเปิด เราก็ไปกดดู แล้วก็มากดที่เรียนรู้เพิ่มเติมด้านล่างนี่ค่ะ เรียนรู้เพิ่มเติมได้เองเลย ไม่ต้องเชื่อครูฟ้าทั้งหมด ให้เรียนรู้เองได้เลยว่า ใครที่ควรติดภาพ AI จะเป็นตามที่ครูฟ้าได้อธิบายเมื่อสักครู่ไหมนะคะ มือใหม่ที่ฟังแล้วอาจจะยังไม่รู้ว่าป้าย AI อยู่ตรงไหนนะคะ ให้มาดูตรงนี้ได้เลยก่อนที่เราจะโพสต์รูปภาพหรือคลิปนะคะ เขาจะมีป้ายตรงนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราสังเกตด้วยนะว่าโพสต์ของเราจะไปสาธารณะหรือไม่นะคะให้ขึ้นสาธารณะแบบนี้ แล้วก็สำหรับกลมๆเปิดนี้ครูฟ้าเปิด IG นะคะ IG เปิดอัตโนมัติ แล้วก็ ใครที่ต้องการเก็บภาพไว้นะคะ ให้สร้างอัลบั้มไว้ได้เลยนะคะ กดบวกได้เลยสำหรับ ป้าย AI ที่ครูฟ้าพูดถึงคือป้ายตรงนี้นะคะ ปกติจะปิด ป้าย AI แต่ถ้าเราใช้ภาพ AI นะคะ เราก็กดมาที่ภาพ AI เนี่ยค่ะ ให้มาเรียนรู้ตรงนี้ได้เลยนะคะว่า ใครบ้างที่ต้องเปิดนะ ให้มาเรียนรู้ตรงนี้ได้เลย ถ้าใครไม่เข้าใจที่ครูฟ้าอธิบายให้มาอ่านเลยนะคะครูฟ้าได้อ่าน
ค่ะทุกคนนะคะ
ได้อธิบายให้ย่อๆแล้วนะ ใครที่อยากจะรู้เองนะคะ ก็มาศึกษาตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้ค่ะ เรากลับออกไปนะคะครูฟ้ากลับออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครใช้ป้าย AI เราก็กดที่ ตรงนี้ค่ะ เพิ่มป้าย AI นะคะ กดตรงนี้แต่ภาพนี้ไม่ใช่ AI นะคะ เราก็ไม่เปิดนะคะสำหรับใครที่ เปิดป้าย AI แล้วลองสังเกตดูนะคะ ภาพที่เราเปิด AI กับภาพไม่เปิดรายได้การสร้างรายได้จากเนื้อหาเท่ากันหรือไม่ก็ให้วิเคราะห์ช่องกันเองนะคะ
ครีเอเตอร์มือใหม่
ลงมือทำนะคะทำให้ถูกต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องนะคะ เราจะได้ไม่เหนื่อยฟรีนะคะ ถ้าเราทำลงมือทำจริงๆ ขยันจริงแต่เราไม่มีความรู้นะคะ รายได้เราอาจจะน้อยกว่าเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเราตั้งใจมาทำแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมไปด้วยนะคะ สู้ๆค่ะครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ สู้ๆนะคะ ครูฟ้าน่ารักค่ะ